สวัสดีครับ ลูกอีสานไกลบ้านครับผม ขี่รถมาพ้อสวนบักเขือยาวครับ แปลงใหญ่แฮงครับ สุดลูกหูลูกตาเลยครับ กำลังเป็นดอกเป็นหมากครับ เขือยาวครับ เขือยาวม่วง เฮ็ดดีครับ ผ้ายางคลุมเลยครับ กันหญ้าเกิด จบในรอบเดียว บ่ต้องมาเสียหญ้ายากครับ สไตล์เกาหลีครับ สวนบักเขือยาว เขือม่วงครับ